New BMW X6 xDrive 40i M Sport รุ่นล่าสุดเลย Daytime Running Light จะเป็นลูกศรแบบนี้ แล้วก็ Tuning ตัวความเป็น Mild Hybrid เพิ่มเติมมาด้วย เพราะฉะนั้นก็จะเป็นรถอเนกประสงค์เน้นความเป็น coupe อะ step การเปิดระบบไฟหน้าเนี่ย ถ้าไม่ใช่ Daytime Running มันดูวัยรุ่นมากขึ้นอะภายในเปลี่ยนไปเยอะเช่นเดียวกัน ภายในก็จะเข้าสู่โหมด Bowers and Wilkins ช่องแอร์มันจะล็อกตายตัวตรงนี้ นี่คือรถในฝัน Cokey P อีกคันหนึ่งนะครับ ชิวๆเลยโคตรแรงเลยแต่อัตราบริโภคน้ำมันนี่ก็ 5-6 โลลิตร ก็พอนั่งได้คุณผู้ชมคือไม่ได้เล็กหรอกแต่แค่มันปรับจูนครั้งนี้เนี่ยเพิ่มแรงม้าแรงบิดด้วย 381 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 540 นิวตันเมตร ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ช่อง Cokey P ผู้ชม ด้านหลังผมนี่ New BMW X6 xDrive 40i M Sport รุ่นล่าสุดเลยนะฮะ ราคาค่าตัว 5,899,000 บาท ก่อนหน้านี้นะครับ ตัว Pre LCI ที่ผมเอาไปลองขับ แล้วก็ไปรีวิวกันไปเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่ชอบมาก ๆ เป็นรถอเนกประสงค์ที่เครื่อง 58 เขาเนี่ยโคตรโหด ช่วงล่างก็ดีนะครับ ผมขับกรุงเทพพัทลุงเนี่ยสบาย ๆ เลย โดยครั้งนี้เนี่ยตัว LCI เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ ทั้งหน้าตาทั้งภายในทั้งขุมพลังเนี่ยเปลี่ยนเยอะเหมือนกันนะ รายละเอียดมีอะไรเดี๋ยววันนี้เราพาไปทำความรู้จักกันก่อนมาชมกัน อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Cokey P ด้วยนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลย เปิดประสบการณ์อีกระดับของรสชาติกาแฟแท้รอเอเซนโซกาแฟสำเร็จรูปที่หอมที่สุด หาซื้อได้ตามห้างชั้นนำทั่วประเทศ
กาแฟสำเร็จรูป L'Or Essenso ผสมผสานกาแฟคั่วบดละเอียด ดื่มด่ำกับรสชาติและกลิ่นหอมเข้มข้นของ L'Or Essenso สัมผัสสองรสชาติใหม่ที่น่าค้นหา
และ
SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่าย ๆ ใคร ๆ ก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า 4,000 คันต่อเดือนที่ SIA
เพชรจ้าไม่ชอบแสงจ้า Super Hi-Kool Beyond Ceramic เหนือกว่าด้วย Premium Metallized Ceramic เย็นกว่าด้วย IR Nano Technology กัน IR สูงสุดถึง 99%เสียงชัดสัญญาณดิจิตอลไม่ติดขัด แค่ดีคงไม่พอ Super Hi-Kool Beyond Ceramic
เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้านะครับ เราไปดูรีวิวรอบคันนะครับ New BMW X6 xDrive 40i M Sport LCI คันนี้นะครับ ราคาค่าตัว 5,899,000 บาท BSI Standard กันเลยครับ นี่คุณผู้ชมนะฮะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมชอบมาก ๆ เลยนะครับ ตัว X6 40i M Sport นะครับ คือรุ่นก่อน LCI เนี่ยผมเอาไปลองขับกันมาแล้ว โคตรโหดเลยนะครับ เป็นรถอเนกประสงค์ที่แรงมาก ๆ เรื่องของ Feel Driving Dynamic นะครับ เรื่องของเครื่องยนต์ 6 สูบเรียงของเขาเนี่ยนะ B58 เนี่ยดุเลยละครั้งนี้นะครับ ตัว LCI เนี่ยมีการปรับหน้าใหม่ มีการปรับเรื่องของ Tuning ตัวความเป็น Mild Hybrid เพิ่มเติมมาด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องของอัตราเร่งเนี่ยจี๊ดจ๊าดมากขึ้น แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ลองขับนะ เราพามาชมคันจริงกันก่อนว่าเป็นอย่างไรสำหรับตัว X6 xDrive 40i M Sport ราคาค่าตัวเขา 5,899,000 บาทครั้งนี้ สีเดิมกับที่เราเคยรีวิวไปเลย แต่ครั้งเนี้ยมีการปรับกระจังหน้าใหม่ มีการปรับไฟหน้าใหม่นะครับ แล้วก็ Detail ภายในรถเนี่ยมีการปรับรายละเอียดให้มันสดใหม่มากขึ้น ก่อนเราจะไปเจาะลึกกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องมิติตัวถัง Dimension กันก่อนนะครับสำหรับตัว X6 xDrive 40i คันนี้นะครับ ความยาวจะอยู่ที่ 4,960 มิลลิเมตร ความกว้าง 2,004 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ความสูงเนี่ย 1,700 มิลลิเมตรนะครับ ความจุสัมภาระคันนี้ก็จัดเต็ม 580 ถึง 1,530 ลิตร นอกจากขุมพลังที่เป็น Mild Hybrid แล้วนะครับ detail เปลี่ยนใหม่ มีอะไรบ้างไปดูกัน นี่ ฝากระโปรงนี่คือตัว X ในเวอร์ชั่นปัจจุบันที่เราเห็นกันนะครับ ก็ X5 ก็เป็น X6 ก็เป็นแบบนี้ คือเขาจะเป็นร่องที่ดีไซน์มาขนานกันแล้วก็มาจรดด้านหน้านะครับโลโก้ BMW กลับมาเป็นปกติแล้วนะครับ ส่วนตัว xDrive เนี่ย 40i เนี่ยนะฮะกระจังหน้าเขาจะเป็นแบบสีดำด้านผสมกับสี gloss black นะครับ ซึ่งเขามีตัว Iconic Glow ด้วยก็คือเหมือนเดิม เวลาเปิดไฟหน้าขับตอนกลางคืน มันจะมีขอบไฟขึ้นตาม kidney grille ของเขาเท่มากนะส่วนชุดโคมไฟหน้าเนี่ยเป็น detail ใหม่ Daytime Running Light จะเป็นลูกศรแบบนี้ แล้วก็ซ้อนกันนะครับเป็นตัว BMW LED นะครับเปิดปิดปรับสูงต่ำ auto แล้วก็ detail ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็น design language ของ BM ในยุคปัจจุบันตอนนี้ เวลาเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยนะฮะหรือไฟฉุกเฉินเนี่ยขอบที่เป็น Daytime Running Light เนี่ยก็จะกระพริบเป็นไฟเลี้ยวแทน แล้วมันจะมีstep การกระพริบพิเศษ อันเนี้ยเปิดปิดปรับสูงต่ำเลี้ยวตามวงเลี้ยว auto กระจังหน้า kidney grille รุ่นนี้คุณผู้ชมเป็นสีดำด้าน ขอบจะเป็นสีดำด้าน gloss black ข้างในเป็นสีดำเงา แล้วก็ กล้องรอบคัน มีมาให้ครบนะครับเดี๋ยวผมเปิดระบบไฟเลี้ยวให้ดูด้วยนะครับนี่คือสีดำด้านทั้งหมดดุมาก ช่องตรงนี้เจาะจริงนะครับเป็นสี gloss black นะเป็น intake ไปออกโป่งซุ้มล้อด้านข้าง แล้วก็ bumper นะครับตัวกันชนด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นการผสมผสานระหว่างตัวสีดำเงาแล้วก็ดำด้าน ซึ่ง intake ตรงนี้ใหญ่มากมีเรดาร์ครบเพราะคันนี้ driving assist ครบเช่นเดียวกัน โดยรวมเนี่ยด้านหน้าปรับใหม่ มาในลักษณะเหมือนตัว G20 LCI อ่ะคือเป็น design language ใหม่ของ BMW ณตอนนี้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้า bumper ด้านหน้านะครับที่เขาจะมาทรงนี้ อันเนี้ยมันทำให้รถเดือดดูดุมากขึ้น รุ่นนี้นะครับ xDrive 40i เนี่ยคุณจะได้ล้อลวดลายเป็นแบบนี้นะครับโดยสเปคของยางที่คุณจะได้มาจากโรงงานเนี่ย275 35 R22 นะครับความพิเศษของตัว xDrive 40i เนี่ยคุณได้คาลิปเปอร์เบรกสีแดง M แบบนี้จานเบรกขนาดใหญ่แล้วก็ตัวโป่งซุ้มล้อนะกู่ซุ้มล้อก็จะเป็นการคลุมสีดำครบเลย กรอบทั้งหมดของหน้าต่างก็จะเป็น gloss black สีเดียวกันกับตัวรถนะครับมีไฟเลี้ยวมีกล้องรอบคันมาให้ มือจับยังเป็นลักษณะเดิมอยู่ ถ้าเป็น BMW ยุคใหม่ ก็จะเป็นมือสอดไปแล้วใช่ไหมอันเนี้ยเปิดแบบนี้ปกติอยู่ แล้วก็ชายด้านข้างก็จะมีเหลี่ยมสันแบบนี้ชัดเจน ความเป็นตัว X6 อะผู้ชม ก็จะเป็นรถอเนกประสงค์ที่เน้นความเป็น coupe อะเห็นป่ะ ทรงจะเป็นแบบเนี้ย มันจะเท่แล้วมันบึกมากเหมือนขับรถถังเลย แล้วยิ่งสีนี้ด้วยเนาะซึ่งต่างกับ X5 X5 จะเป็นสไตล์แบบ SUV นะครับเสา C จะราดแบบนี้ลงมา แล้วก็มีตัว เสาอากาศ shark fin มีสปอยเลอร์นะครับ แล้วก็กระจกด้านท้ายเนี่ยนะฮะก็จะเป็นลาดนะมีตัวไล่ฝ้าด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็จะมีการเสริมตัวสปอยเลอร์สีดำเงา ติดให้มันดูแน่นขึ้นนะแต่มันไม่ได้ใหญ่มาก ไฟท้ายเหมือนเดิมนะครับ เป็นแนวยาวแบบนี้ นี่คือ design language ที่ไม่ได้ใหม่ล่าสุดของ BMW ณตอนนี้นะ xDrive 40i นะครับ ช่องตรงนี้ตีโป่งออกมาให้มันดูบึก โลโก้ BMW นะครับ แล้วก็กันชนด้านล่างนะครับ ปลายท่อเนี่ยออกคู่ซ้ายขวา นะครับ นี่คือด้านหลังตรงของตัว X6 xDrive นะฮะคือเหมือนเดิมอะด้านหลังไม่ได้ต่างจากเดิมมาก หลักๆ เลยคือด้านหน้า ไฟหน้ากระจังหน้าอะไรประมาณนี้ แล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้าเหมือนเดิม จะเปิดแบบ X5 ไม่ได้นะ ที่มันจะเปิดเป็น 2 ชิ้นน่ะ อันนี้จะเปิดแบบนี้เลย เปิดตั้งแต่กระจกเลยยาวลงมา แล้วก็ตรงเนี้ยอาจจะเก็บของความจุสัมภาระไม่เท่า X5 แต่ก็มีโลโก้ X6 มีแผ่นอะไรเงี้ย กันให้มันมีสัดส่วนมากขึ้น นี่คือภายนอกโดยรวมด้านหลังไม่ค่อยชัด แต่ด้านหน้าเนี่ยถือว่าเปลี่ยนไปเยอะ แล้วก็ภายในเปลี่ยนไปเยอะเช่นเดียวกัน ก่อนจะไปดูภายในกันไฟเลี้ยว เป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็step การเปิดระบบไฟหน้าเนี่ย ถ้าไม่ใช่ Daytime Running Light เนี่ยมันจะเป็นการกระพริบแบบเนี้ย นี่คือด้านหน้าตรงของ BMW X6 xDrive นะครับ 40i M Sport นะครับ 5899 ดุขึ้นนะ ผมว่าถ้าได้กับสีเนี่ยคือมันดูวัยรุ่นมากขึ้นอะ step การกระพริบก็โอเคเลย นะครับ ทีนี้เราไปดูภายในกันต่อนะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนจากรุ่น Pre LCI บ้าง นะครับ นี่คือตัวการกระพริบของตัวไฟเลี้ยวเห็นป่ะ ไม่ได้ต่างจากเดิมมาก เนี่ยประมาณนี้เราไปดูภายในกันต่อ แน่นอนผู้ชมพอเป็น BMW ในยุคปัจจุบันตอนนี้ ภายในก็จะเข้าสู่โหมดจอ curve เรียบร้อยแล้วเป็น OS 8 นะครับ ซึ่งมันก็ดูล้ำแหละนะแต่สิ่งที่ผมยังไม่ชอบก็คือตัวคันเกียร์ที่เขาเป็นตัวอิเล็กทรอนิกส์อ่ะ เออเป็นคันเกียร์ไฟฟ้า ผมรู้สึกว่ามันยังอยากได้จอยสติ๊กอยู่อะนะครับแต่เขาก็พยายามเปลี่ยนมาแล้วยกเว้นตระกูล M อ่ะ M ยังมีก้านอยู่ใช่ไหมอ่ะว่ากันไปประตูเปิดออกได้ประมาณนี้นะครับ เครื่องเสียงเป็น Bowers and Wilkins นะฮะซึ่งเป็นตัว Bowers and Wilkins Diamond ด้วยก็คือเป็นพรีเมียมกรอบด้านบนหนังเปิดฝาท้ายไฟฟ้านะเมมเบาะ2ตำแหน่ง แล้วก็stitching จะเป็นสีน้ำตาล หนังเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ งานเป็นคาร์บอน มีดอกลำโพง มี ambient light นะฮะแล้วก็บันไดข้าง M ที่พักเท้าแป้นเบรกแป้นคันเร่ง รวมไปถึงเบาะนั่ง นี่เบาะนั่งเป็นแบบนี้เลย ก็จะคล้ายๆตัว X5 แต่จะเป็นคนละสีกันพวงมาลัยก็จะเป็น M นะในยุคที่เราคุ้นชินกันนะครับตรงนี้เป็นช่องแอร์นะฮะเป็นการปรับดีไซน์ใหม่เนี่ยตรงเนี้ยเล็กน้อยจอ curve ก็ยาวต่อกันนะครับเป็นจอที่รองรับการใช้งาน Apple CarPlay Android Auto ครบเลยนะเป็นแบบ wireless ด้วยแล้วก็ช่องแอร์ตรงนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันใหม่คือช่องแอร์มันจะล็อกตายตัวตรงนี้ แต่เราสามารถปรับการปล่อยลมแอร์ได้นะครับจากก้านเล็กๆ ตรงนี้แล้วก็ด้านข้างนะครับมี Ambient Light เขียน X6 แล้วก็จะมีโลโก้ที่เป็นลูกศรด้านบนเป็นงานคาร์บอน ด้านล่างอันนี้เอกลักษณ์ของ BMW นะครับเหมือนเดิมเลย รวมไปถึง Wireless Charge นะฮะแล้วก็ตัวที่วางแก้ว 2 ตำแหน่ง USB Type A แล้วก็ด้านล่าง เกียร์เป็น electronic shift จริงแต่หัวเกียร์เนี่ยก็จะเป็นคริสตัลแบบนี้เรียกว่าดูหรูขึ้น ช่วงล่างถุงลมนะครับสามารถปรับความสูงได้เหมือนเดิมนะฮะจอยสติ๊กเหมือนเดิม ปุ่ม Push Start โหมดการขับขี่ยังเหมือนเดิมอยู่ยังไม่ได้เข้าสู่ OS ล่าสุด นี่คือรถในฝัน Cokey P อีกคันหนึ่งนะครับ X6 xDrive 40i โคตรแรงแล้วมันเป็นรถอเนกประสงค์อะลุยได้ช่วงล่างดีขับผมขับพัทลุงกรุงเทพนี่คือแบบชิลๆเลยโคตรแรงเลยแต่อัตราบริโภคน้ำมันนี่ก็ 5-6 โลลิตรนะทีนี้ไปดูเบาะโดยสารตอนหลังกันต่อว่านั่งสะดวกสบายไหมปะเนี่ยการขึ้นลงสะดวกสบายคุณผู้ชมเขาคือรถอเนกประสงค์ไงเปิดประตูมาคันนี้ X6 คุณผู้ชมก็จะมีตัวม่านให้เช่นเดียวกัน นะครับ มีการเก็บรายละเอียดต่างๆ ดีเลย ช่องแอร์ นะฮะแล้วก็การปรับแอร์ด้านหลังมี USB Type C ให้ทั้ง 2 เบาะนะครับเสา B ไม่มีนะ มีแค่ตรงกลางแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยอาจจะชันๆกว่า X5 นิดนึง เพราะว่าด้วยหลังคาที่เขาจะพยายามให้มันลาดเป็นทรง coupe อ่ะก็อาจจะไม่ได้โปร่งตาเท่า X5 นี่คือมุมมองในการนั่ง X6 เบาะโดยสารตอนหลัง ก็พอนั่งได้คุณผู้ชมคือไม่ได้เล็กหรอกแต่แค่มันไม่ได้โปร่งเท่า X5 หลังคา panoramic เหมือนกันแล้วก็เนี่ยเสาลาดออกมาเห็นปะโอเคอยู่แต่กระจกก็จะเล็กนิดนึงทีนี้เรามาดูเครื่องยนต์กันดีกว่าว่า B58 นะเป็นไงแล้วก็สเปคเป็นไงการปรับจูนครั้งนี้เนี่ยเพิ่มแรงม้าแรงบิดด้วยคู่เปิดออกมาภายในห้องเครื่องเนี่ยดีไซน์คล้ายๆเดิมมีเหล็กค้ำมีเรื่องของสเปคต่างๆเหมือนเดิมแต่ ครั้งนี้เนี่ย LCI นะครับมีการเพิ่มเติมตัว Mild Hybrid นะครับโดยสเปคของตัว BMW X6 xDrive 40i M Sport ครั้งนี้นะครับผู้ชมเขามาพร้อมเครื่องเบนซิน 6 สูบ Twin Power Turbo 3.0 ลิตรนะครับ 381 แรงม้าที่ 5,200 ถึง 6,250 รอบต่อนาทีนะฮะแรงบิดสูงสุดเนี่ย 520 นิวตันเมตรที่ 1,850 ถึง 5,500 รอบต่อนาที แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยมีการเพิ่มเติม Mild Hybrid มาอีกประมาณ 12 แรงม้าเหมือนตัว X5 แหละ output รวมคันเนี่ยสามารถสร้างได้ถึง 381 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 540 นิวตันเมตร เกียร์เนี่ยเป็นตัวSport Steptronic 8 Speed แล้วก็ช่วงล่างคันนี้เป็นถุงลมนะปรับความสูงความเตี้ยได้ แล้วก็0ถึง100 คันนี้เคลมมา 5.4 วินาที top speed 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ประมาณนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวเราเอาไปรีวิวจัดเต็มอีกครั้งหนึ่งแบบเต็มๆเลยนะครับนะฟังเสียงนะ 3 2 1 หลักๆ โดยรวมประมาณนี้ และนี่คือทั้งหมดของตัว BMW X6 xDrive 40i M Sport นะครับ LCI เนอะ5,899,000 บาท ถ้าอยากชมคันจริง เดี๋ยวเราเอาไปรีวิวอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวเราไป POV ให้ชมกันด้วยนะครับ ก็ก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Cokey P ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ